กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้ลุงหลอด FC มามีรายการบั้งไฟนะครับ วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านคุ้ม ตำบลคูเมือง อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรนะครับผม รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้ บั้งที่หนึ่งแอดเทวดานะครับ บั้งที่สองสอราชวงศ์ครับ บั้งที่สามไผ่สีทอง บั้งที่สี่น้องมิวนะครับ บั้งที่ห้าลูกชายหลานะครับ บั้งที่หกวังสันติสุขครับ บอไลวังศิไลไผ่ครับ บั้งที่เจ็ดกุหลาบขาวครับ แปดหำแหล่ เก้าทองภาคตี สิบเคยวังหินครับ สิบเอ็ดหนุ่มเมืองศรีครับ สิบสองโกวิดเบิกฟ้า สิบสามน้องธีดาพรครับ สิบสี่โชคสมพรครับ สิบห้าช้างเผือกนะครับ สิบหกเทพสมพรนะครับผม อ่ะ สิบสี่โชคสมพร <laughs> อ่ะ สิบหกเทพสมพรนะครับ สิบเจ็ดโดงบางยุคใหม่ขวัญใจประเพณีครับ บัง สิบแปดเทพทับหลวงครับ สิบเก้าข้ามภัยทะลุฟ้า ยี่สิบเพชรสางปีครับ ยี่สิบเอ็ดแก้แดหนึ่งนะครับ ยี่สิบสองแก้แดสองนะครับ ยี่สิบสามชัยเมฆาครับ ยี่สิบสี่สมคิดการบวกบวกน้องปกป้องนะครับ ตุลาการโดยไอ้แก้แดเมืองมหาบวกสิมงคลราศีบวกกะที่ลอยฟ้านะครับผม อ่ะ อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับ สามร้อยเพียงๆนะครับ ณ บ้านคุ้มนะครับผม เดี๋ยวเจอกันกับลุงหลอด FC นะครับ ณ บ้านคุ้มนะครับผม อ่ะ ส่วนมัดเดาทางสูงนะครับผมกะสิมีให้พี่ให้น้องเหมือนเช่นเคยนะครับผม เป็นความชอบส่วนโตนะครับบ่ได้เกี่ยวข่ายไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนโตครับ เห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็ส่วนนะครับผม มีวังสันติสุขนะครับผมกุหลาบขาวครับ เคยวังหินครับคำไพทะลุฟ้าครับละกะชัยเมฆานะครับผมเป็นบังไฟอาโชคไฟหมานของลุงหลอด FC นะครับผมผู้ใดไปก็ขอให้โชคให้หมานขอให้หวานเจี๊ยบๆนะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ